เอาละค่ะ ก็คิดว่านักเรียนนะคะก็อาจจะลุกขึ้นไปยืดเส้นยืดสายกันนะคะ คราวนี้เรามาอ่านกันต่อเลยนะคะ ในหน้า 21 พร้อมแล้วนะคะ อ่านตามคุณครูเลยนะคะ โน่นโน่น กลุ่มนิชากำลังคุยกัน ได้ยินเสียงแว่วแว่วโกงโกง เขาเห็นเราทำใช่ไหม เพราะเมื่อเช้านิชาเดินตามหลังเรามา อ้าว ทำไมทัศนะชี้มือมาทางเรา กลุ่มนั้นก็เห็นใช่ไหมว่าเราทำอะไร เขาต้องนินทาเราแน่ๆ ถ้าชามาได้เข้าไปฟังเพื่อนๆคุย ก็จะรู้ว่า ไม่มีใครรู้เห็นเลยว่า ชามาทำอะไร พวกเพื่อนๆกำลังคุยถึงละครเรื่องโปรด ดารายอดนิยม บางกลุ่มคุยเรื่องชามาก็จริง แต่เป็นความห่วงใย หัวหน้าที่ดีอย่างชามาเป็นขวัญใจของเพื่อนทุกคน ชามาสำนึกได้เมื่อนึกถึงคำพูดของยาย ความชั่วทำง่ายนะลูก เพียงแค่คิดจะทำ ก็มีสิ่งรอบตัวมาช่วย ขออภัยนะคะ ก็มีสิ่งรอบตัวมาช่วยให้ทำความชั่วได้สำเร็จ แต่ความดีนี่ทำยาก มักจะมีอุปสรรคมาขัดขวางตลอด ทำให้เราล้มเลิกได้ง่ายๆ แต่ถ้าทำได้แล้ว เราก็จะรักษาความเป็นคนดีไว้ได้ จริงอย่างที่ยายพูด เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้า 22 ค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อเช้าจนถึงบัดนี้ ยังไม่ทันข้ามวัน ชามาหาความสุขไม่ได้เลย เงินไม่บริสุทธิ์อย่างนี้ นำมาแต่ความทุกข์ โกงเงินคนอื่น แต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าโกง มันจะเป็นไปได้อย่างไร ความลับไม่มีในโลกอยู่แล้ว ชามาปิดตาแน่น ไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์ที่จะตามมา เป็นเด็กโกงเงินเล็กน้อย ยังทุกข์มากขนาดนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ทุจริต จะทุกข์ทรมานขนาดไหน แล้วชามาจะทรมานตัวเองไปทำไม ใช่ ชามาจะทรมานตัวเองไปทำไม โชคดีเหลือเกินที่ชามาคิดได้ทัน ก่อนที่จะทำผิดไปมากกว่านี้ เย็นนี้ชามาจะขอกลับบ้านช้าหน่อย ไปแวะที่พุ่มเข็ม แล้วกลับมาสารภาพกับครูสุมนา กล้าทำแล้วต้องกล้ารับผิดสิชามา นะคะ นักเรียนวันนี้เราก็มาฝึกการอ่านออกเสียงกันแล้วนะคะ หากนักเรียนมีเวลาว่างนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนกลับไปอ่านออกเสียงใหม่นะคะ อาจจะย้อนไปทางต้นคลิปก็ได้นะคะ แล้วลูกจะได้เป็นเด็กที่อ่านหนังสือเก่งๆนะคะคราวนี้นะคะ เป็นยังไงคะ จากเรื่องแต่เด็กซื่อไว้ใช่ไหมคะ นักเรียนว่าเหตุการณ์ต่อไปชามาจะไปแวะที่พุ่มเข็มทำไม แล้วทำไมต้องพูดว่ากล้าทำแล้วต้องกล้ารับผิดสิชามา เอ๊ะ ชามากำลังจะทำอะไรคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะ นะคะ พอจะทราบไหมคะ ใช่ค่ะเก่งมาก ชามาคงจะแวะไปเอาเงินที่สอดไว้ที่ใต้ก้อนอิฐใช่ไหมคะ แล้วเอาไปทำอะไรล่ะคะ เอากลับไปซื้อตุ๊กตาหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ชามาจะนำเงินที่ยักยอกไว้ เอาไปคืนกับคุณครูสุมนา และสารภาพผิด กล้าทำแล้วก็ต้องกล้ารับผิดสิชามา นักเรียนคิดว่าชามาทำแบบนี้ คุณครูสุมนาจะให้อภัยชามาไหมคะ คุณครูสุมนาก็คงจะให้อภัยชามาเหมือนกับคุณครูนั่นแหละค่ะ หากนักเรียนทำผิด แล้วนักเรียนกล้าที่จะยอมรับความผิดนะคะ คุณครูก็จะให้อภัย และก็อยากจะให้นักเรียนปรับปรุงแก้ไข อย่าทำความผิดแบบนั้นอีก ดีไหมคะ นะคะ เราก็ฝึกอ่านออกเสียงกันแล้วนะคะ ก่อนที่จะจบชั่วโมงนี้ คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ 5 ข้อ เราฝึกเรียงพยัญชนะให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ หากไม่มั่นใจนักเรียนไปเปิดดูในหนังสือเรียนได้นะคะ เปิดใน หน้า อ่านเพิ่มเติมความหมายในหน้า 25 หน้า 26 นะคะ อาจจะหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ หยุดวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็จดงานให้เรียบร้อย เขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะลูก แล้วก็ ทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ มาโรงเรียนแล้วคุณครูจะ ตรวจงานให้นะคะ เด็กดีของครู สวัสดีค่ะ แล้วเราเจอกันวันเปิดเรียนนะคะ